โอ้โห หัวกระเซิงกันมาเลยนะฮะ วันนี้จบลงไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้การแข่งขัน MotoGP ที่ประเทศมาเลเซียนะฮะ อีเนีย บาสเตียนินีนะครับ เขาได้รับบาดเจ็บมานะฮะ แล้วก็เพิ่งหาย แล้วก็ไม่ได้ลงแข่งมาหลายสนาม กลับมาสนามนี้ที่มาเลเซีย เข้าที่ 1 เลยนะ ขึ้นโพเดียมไปที่ 1 เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องนี้นะฮะ ข่าวลือระหว่างลูก้า มารินีกับทีม Honda นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟัง Marc Marquez ฮะ เขาพูดเกี่ยวกับข่าวนี้ว่าอย่างไร จบไปแล้วการแข่งขัน MotoGP ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ผู้ที่ชนะสนามนี้นั่นก็คืออีเนีย บาสเตียนินีนักบิดจากทีมโรงงานดูคตินะฮะ เพื่อร่วมทีมของฟรานเชสโก บัญญาย่านั่นเอง ก็ต้องบอกว่าตบมือให้กับเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาชนะสนามนี้นะฮะ ก่อนหน้านั้นเขาเจ็บมาหมดเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ลงแข่งมาหลายสนามนะฮะ กลับมาที่สนามมาเลเซียนี้คือแบบออกนำตั้งแต่ครั้งแรกนะ รอบที่ 1 ยันรอบสุดท้ายเลยนะฮะ ถือว่านำโด่งแล้วก็ไม่มีใครตามทันด้วย ต้องตบมือให้กับอีเนีย บาสเตนินีด้วยนะครับ หลังจากอาการบาดเจ็บของเขากลับมาแล้วได้ขึ้นโพเดียมเป็นที่ 1 เลย สุดยอดมาก ก็ต้องบอกว่านะฮะเก้าอี้ของอีเนีย บาสเตนินีในทีมโรงงานดูคติอย่าไปไหนนะฮะ อย่าเพิ่งให้ฮอเก้มาตินเข้ามานะครับ ต้องรอดูฝีมือของอีเนีย บาสเตนินีก่อน ต้องให้โอกาสเขาอีกหนหนึ่งนะครับ เหมือนที่จีจี้บอกไว้ และสำหรับฮอเก้มาตินเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครได้ดูในช่วงแรกๆนะเขาไขว้กันในโค้งระหว่างบัญญาย่ากับมาตินเนี่ยถือว่าสนุกมากเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มาตินก็ความเร็วลดลง เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของยางนะ อุณหภูมิยางที่มันเกินมา2บาร์นิดหน่อย ซึ่งเขาก็บอกว่าเราดูสนามหน้าแล้วกันนะ ที่กาตาร์และบาเลนเซียเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะจัดเต็มแน่ระหว่างเขากับบัญญาย่า ส่วนข่าวหลักของเราวันนี้นั่นก็คือข่าวลือนะครับระหว่างลูก้ามารินีกับ Honda ซึ่งมันก็มีรายงานออกมาว่าทาง Honda เนี่ยกำลังเจรจากับลูก้ามารินีเกี่ยวกับการดึงตัวเขาออกจากสัญญาทีม VR46 ในปี 2024 เพื่อที่จะเข้าร่วมทีม HRC Honda ลูก้ามารินีก็ถือว่าเป็น1ใน 3 รายชื่อที่อัลเบโต ปุยกนะฮะเขาคัดเลือกเข้ามา แล้วก็ถือว่าตอนนี้ลูก้ามารินีเนี่ยดูเหมือนว่าจะเต็งหนึ่งเข้ามาเลย ทางด้านของ Marc Marquez นะครับเขาบอกว่าในการแข่งขัน MotoGP ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาเริ่มได้ยินอะไรบางอย่าง แล้วดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาแทนที่ฉัน ฉันดีใจกับนักบิดชาวอิตาลีคนนี้ด้วย กับลูก้ามารินีเนี่ยฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก เขาเป็นนักบิดอายุน้อย มาร์คเขาก็ยังบอกอีกว่าข่าวลือนี้เริ่มเป็นลูก้ามารินีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเป็นแบบนี้ก็ขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามาก เขามีความท้าทายที่ดีที่จะย้ายจากทีม VR46 ดูคติในทีมของพี่ชายเขา เหตุผลในการย้ายไป Honda ผมไม่รู้ และผมไม่ทราบกลยุทธ์ของ Honda แน่ชัด ซึ่งทางด้านของ Marc Marquez เขาก็กล่าวทิ้งท้ายว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ฉันไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับวาเลนติโนแต่กับมารินีใช่ นี่ก็เป็นคำพูดจาก Marc Marquez ครับตอนที่เขามาแข่ง MotoGP ที่เมืองไทย ซึ่งในตอนนั้นเขาก็เริ่มได้ยินอะไรบางอย่างแล้วนะเกี่ยวกับการหาคนมาแทนที่ตัวเขา ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นลูก้ามารินีเนี่ยเขาก็ดีใจด้วย เพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก้ามารินีแต่ความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่ชายของลูก้าอย่างวาเลนติโน รอสซี่เนี่ย ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ ก็ต้องเรียกว่าข่าวลือข่าวนี้ระหว่างลูก้ามารินีเนี่ยจะย้ายมาฮอนด้าเนี่ยมันเริ่มมีเค้าโครงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะฮะว่าข่าวลือนี้มันจะเป็นจริงหรือเปล่า จะเป็นจริงเหมือนตอนที่ Marc Marquez มีข่าวลือจะย้ายไปเกรซินี่ดูคติหรือเปล่า อันนั้นลือกันไปลือกันมาก็กลายเป็นเรื่องจริงไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับ MotoGP